สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้อง ย่างไปจอบเบิ่งตากล้าพี่น้อง ย้านไก่ ไก่มันมักลงเนาะ ตากล้าบ่อนพ่อเพิ่นตก มันตากล้านาโนน วาย อันนี้ก็พากันมานอนเต็มอยู่ตาราง โอ้ ฮั้วบ่อนพ่อกับอันซุมบ่าวจอน ซุมบ่าวลาวเพิ่นเฮ็ดว่าหั่น เฮ็ดไว้เวลายามดำนาแล้ว บ่ให้มันกินข้าวแถวนี้เนาะ มันยากหั้นแหละ เพิ่นก็เลยบ่ได้ลงไปเล็มแถวไฮ่นาลุ่ม เพราะแม่เพิ่นก็บ่ค่อยว่างเนาะ บ่ค่อยว่างลงไปเลี้ยงเพิ่นอยู่แคมตากล้านะพี่น้องเอ้ย นี่ นอนกองกันอยู่ แม่เพิ่นให้ข้อยไปจอบเบิ่งตากล้าเนาะ เพราะว่าเพิ่นอุ้มอีนางน้อยอยู่ แถวสิให้ข้อยอุ้มเลย อีนางน้อยมันไห้นะพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นอุ้มแล้วไคแหน่จักหน่อยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นเพราะอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย หรือว่าเฮายังบ่มีประสบการณ์อุ้มลูกก็บ่ฮู้เนาะ บ่าวเถิกขาวเถิกดำ บ่ว่างตัดหญ้าให้เพิ่น มื้อนี้เฮาก็สิตัดให้เพิ่น เจียดเวลาไปตัดนิดเดียว ให้เพิ่นกินหลายเติบแล้วก็มาเนาะ ย้านไก่มันลงไปเก็บกินข้าวเบิดหั้นนะ เพราะว่ามันบ่ทันได้เกิดคักนะพี่น้องเอ้ย โอ้ ตากล้าแถวนี้ ถ้าเห็นไก่ลงก็เจิบขึ้นมา ไล่ขึ้นมาเนาะ จอบได้เลยเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งเท่าใดลบ ถ้าผู้หนึ่งบ่ว่าง ผู้หนึ่งมาจอบเนาะ ไข่หัวกัน ฮั้วก็อัดไว้เนาะ ย้านงัวมันลง บ่มีผู้เบิ่งหั้นแหละพี่น้อง คันว่างๆก็อยากเลี้ยงอยู่ดอก เลี้ยงเขาก็ยืนอยู่แคมตากล้า มันกินหญ้าแถวไฮ่นา ไถหุดก็บ่ทันได้แล้วพี่น้อง ยังแต่แถวนาโนนนี่แหละเนาะ นี่ดิ แถวลุ่มแล้วเบิดแล้ว มื้อนี้บ่าวจอนกับบ่าวลาวเพิ่นก็ไถนาไฮ่ใหญ่สามไฮ่อยู่บ่อนพู้น อยู่บ่อนนาโนนไร่อ้อยพู้นเนาะ เพิ่นสิหยอดหั้นแหละ เพิ่นสิให้เขาเจ้ามาหยอดให้ ก็เลยไถ แล้วก็คาดถ่าเขาเจ้า ตะบิดว่าสิดำเอา เพราะว่าหยอดมันบ่ได้ข้าวส่ำดำ แต่ว่าปีนี้ยากแฮง มีแต่คนยาก คนดำนาน้อยเดียวก็เลยหยอดเนาะ ดำแต่แถวนี้ก็พอแฮงแล้วพี่น้อง ก็ยังสิยุ่งพอแล้วแหละเนาะ นี่ดิ โอ้ ไฮ่นามันก็หลายเติบ เบิ่งไฮ่นาจั่งซี้คือสิได้ข้าวหลาย ที่จริงบ่ได้ได้หลายนะพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่จักได้ร้อยเท่าใด 110 กว่าสอบบ่ หรือ 20 สอบนี่แหละ มันบ่ค่อยงามเนาะ ไฮ่นาหลายก็จริง แต่แบบนาขี้ทราย นาแข็งๆ ข้าวมันบ่งามนะพี่น้อง มาจอบเบิ่งซื่อๆหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่เห็นไก่ก็หลบเนาะ ข้าวมันกำลังเกิดหน่อ เกิดหน่อขาวอยู่ ย้านไก่มันลงมาหาเหยียบมาหาเก็บกินหั้นแหละ บ่อนเพิ่นสูบน้ำใส่แห้งเบิดแล้วเนาะ ตากล้าก็ได้ นาโน้นนี่เขาบ่รีรอน้ำบ่ค่อยเหลือดอกพี่น้อง โอ้ สี่ตา ฮอดพู้น แนมด้วยตาเปล่าสิเห็นหน่อมันขึ้นขาวอยู่เนาะ ยังแต่แถวนั้นแหละ หุดนาเพิ่นบ่ทันได้ไถ ยังน้อยกะ กลางคืนกะนอนอยู่ แต่ว่ากลางเว็นนี่ ไห้อีหลีหลอพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตื่นนะกะบ่ค่อยตื่นปานใด คุมื้อนี่บ่ค่อยผวาปานใด แต่ก็ยังไห้ ยังไห้ ยังบ่ยอมนอนคือเก่าเนาะ อันนี้จักแบ้ผู้ใดพี่น้องเอ้ย จักแบ้ผู้ใดก็บ่ฮู้เนาะ น้ำมันก็บกไวนะ คืนเดียวมันก็บกเลย น้ำเพิ่นสูบมาใส่เต็มมาบๆ ก็ได้ อยู่ไฮ่กกมะม่วงอันนี้ก็มีนี่ ป้า บ่แม่นมะม่วงมันสุก มันจนหล่นใส่ตะกร้าบ่นี่ โอ้ มะม่วงสุกหล่นใส่ตะกร้าพี่น้อง มีแต่ขี้ตม ก็ยังบ่ค่อยหลายดอกหั้นเด้ เท่าที่เห็นน่ะเนาะ มีพี่น้องเพิ่นเว้าว่ามะม่วงหลายคือบ่เอาไปเฮ็ดมะม่วงแผ่น เพิ่นบ่ค่อยมักเฮ็ดเนาะ เพิ่นอยากกินสดๆ ปาดกินจั่งซี้ดีกว่า อีกอย่างก็มันใช้เวลาเหิง มันบ่พอสิหลายเฮ็ดขนาดนั้น เวลาขูดออกมาก็ได้น้อยเดียวเด้อพี่น้อง มันก็ยังบ่หลายปานใด มันบ่ค่อยมีเวลาแหน่ มันใช้เวลาโดนเพื่อเคี่ยวเพื่ออิหยัง ซักซ้าเสียเวลาเนาะ อย่างเพิ่นก็มะม่วงอันเพิ่นมักกินสดๆ ถ้ามะม่วงกะซอเพิ่นมักเฮ็ดอยู่ ถ้ามีหลายๆ อันมันพอสิได้เฮ็ดดอกนี่ ขูดออกมาสิได้ส่ำใด โอ้ย มะม่วงหน่วยนี่ กกมะเขียบเพิ่นพี่น้อง น้อยหน่า นี่เด้ กกนี้บ่ค่อยดกปานใดเนาะ เมือเถียงก่อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งไก่ บ่มีไก่เพิ่นก็สิเมือได้ ลางเทื่อมันลงมาเนาะ ไก่ ลงมาบักหลายโตหนึ่งมาเก็บกินข้าว ลูกสาวก็ตั้งแต่เฮ็ดพิธีมาก็ บ่ค่อยสะดุ้งดอกแต่ว่ากลางเว็นมันสิเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ บ่ได้ร้อนดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่ ควายจิหล่อจะแม่นว่าหลายตัวใหญ่ขั่วกินมันๆเด้อนี่พี่น้องเฮาหัดบ่มีเวลาขุดเนาะ กว่าจะได้ตัวหนึ่งเลิกบ่เลิกพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลานี่ เที่ยงตัวนี้ก็ตอนนี้ก็บ่ได้มีคนอยู่ พู้นเพิ่นไปบ่อนซองเคยไถนาเบิดเนาะ เอื้อยก็อยู่พุ่น พ่อก็บ่ฮู้ซ่อมคันบ่หรือว่าอยู่พุ่นก็บ่ฮู้เนาะ ไปก่อน หัว งัวลงไปกินก้า งัวก็กินหญ้าบ่พอพิลึกดอก เลาะเจาะแจะอยู่ไรอ้อยอยู่ทางในหั่นแล้วก็เลาะออกมา แล้วก็เล็มหญ้าแถวนี้ ดาวเรืองแม่เพิ่น กำลังเริ่มดอก ไปก่อนพี่น้องไปเที่ยงตัวนั้นพู้นแหละ เป็นลูกสาวให้ ยากอีนางน้อยแห้งอะไร นี่กกมะเขียบกกนี่ดกอยู่พี่น้องเอ้ย หมากมันยังน้อยอยู่เนาะ บัดเฮ็ดลูกบางคนคือว่าเพิ่นฮู้แท้ๆเนาะ ฮู้นะ นอนเวลาบ่นอนหลับก็นอนลิ้นอยู่ เนาะเมื่อยนอนลิ้นแล้วจังให้อยากกินนมหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่อันนี้ก็ มุมก็มันจำบ่ได้ แบบนั้นแบบว่าก็ไข้ในได้ เวลาเพิ่นบ่นอนก็เฮาก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ได้นะ เอาเพิ่นนอนลิ้นอยู่ แต่อันนี้แบบว่า อุ้มตลอดก็ยังให้ เขาว่าเพิ่นไปหาหมอก็ หมอก็กวดเบิ่งก็ว่าบ่ได้เป็นอิหยังเนาะ แม่อุ้ม จักเห่าไผก็ ที่ต้มแดงติดดอก หาเห่าแต่กะเจ้า
นี่นะ
หาวอยู่หันบ่นอนจักเถื่อบ่
โอ้ย
พ่อเพิ่นอุ้มก็ให้ข่อยอุ้มก็ให้นะพี่น้อง
ให้อยู่ห้องไก่
แม่อุ้มเลย ก็ให้คือกันแต่บางช่วงบางตอนหั้นนะแต่เวลาเฮาอุ้มเพิ่นให้เพิ่นก็ยังรู้จักมิดเวลาแม่อุ้ม ให้อุ้มอยู่สิแล้วพี่น้องเวียนอยู่ตารางเทียงย่างฮอบเบิดอุ้มลูกหวานฮอบเบิด เบิดมื้อกลางเว้นหาเท้าค่ำแบบว่า แฮงแม่เพิ่นก็แฮงบ่ค่อยว่างเนาะลางเทื่อเห็นหันเห็นนี่เห็นเสียงหลานให้บ่หยุดก็แล่นมาอุ้มเปลี่ยน ว่านาง อีนางคือให้แท้ห่าน คำภาวาหากอะคำเพิ่นนอนเพิ่นก็บ่ภาวาคือแต่เก่าแล้วเดี๋ยวนี้ตั้งแต่เฮ็ดพิธีมาแต่ว่ากลางเว้นจังซี่ฮะ
นอนมั้ยนะ
เขาเอาเพิ่นวางไว้ผู้เดียวเพิ่นก็ ให้วางอันลิ้นในที่นอนเพิ่นก็บ่อันนี้เราได้ให้เราได้พี่น้อง
อยู่นอนนะ
อยู่ที่นอนแม่เพิ่นก็ได้
<laughs> นอนบ่รับก็นี่ เป็นตลอดนี่
นอนบ่หลับ
ร้านแห้งไห้ค่ะ
คนแฮงมักนอนบ่หลับซ้ำอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย บ่นาง อีนางคือให้แต่แม่ใหญ่อุ้มแม่ใหญ่แฮงบ่ว่าง นี่ฮือน่ะ ได้ป้ายปุกก็สีดำเลยบ่นางสีดำสีแดงสีขาวบ่
อยากนอนเนี่ย
อยากนอนอยากนอนก็แอวนะ นอนก็แอวกินนมก็กินจนบ่อยากก็แอว
เอวเอว
ลาเปลี่ยน
เอวเอว
ขี้เปลี่ยนเหี่ยวให้ก็แอว ตั้งเถื่อเวลาบ่มีหยังอุ้มลิ้นสิอยากให้นี่ก็ให้กระดาวกระดาวโลดได้พี่น้องเอ้ย
บืนสิเด้
ขี้ให้เก่งบืนแล้วก็สิให้อะค่ะเด้ๆ
เอ๊ะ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 
นี่สิแลยาก เพิ่นบ่ค่อยอยู่เนาะบัดเห็นลูกกับเจ้า เที่ยงข้างๆทางนั้นเนาะ ได้พร้อมกันค่ะก็ยังแบบฮู้ได้ลูกกับเจ้าพี่น้องเอ้ย คำเวลาบ่นอนกะ มึนตาลิ้น มึนกระดาวกระดิ่วอยู่หั่นบ่ค่อยให้เนาะ ตะกี้ก็ซ้ำนี่ติซะ เจ้าเลี้ยงลูกเลย
นี่แหละ
แต่ละคนอะไรฮะแต่ว่าเป็นน้ำแนวมันซะนี่ ให้เก่งไปสิแหละแม่เราบ่ได้รับได้นอนสิแหละอุ้มหวนอยู่
ให้เก่ง
เอาเป็นน้ำเสื้อน้ำแนวมีมาจากซะลูกคนอื่นคือฮู้แท้ๆ
เป็นแนวขี้ให้เอ้ย
แนวขี้ให้บ่
เป็นอนงเพลวโอ้ย
แพ้วก็ยังให้ไหม
เก่งมัน
น้องแพ้วตะกี้ก็ ให้สิแหละแม่เพิ่นว่าให้เก่งสิแหละเบิดคู่คนนะลูกสี่คนวันนี้มารุ่นลูกอีก พี่น้องเอ้ย
ร้านอีก
รุ่นลูกรุ่นหลานบ่นาง
ให้กันแล้ว
<laughs> ว้าว
เอา
อ้าวอยู่นั่นเลยบ่นอนบ่นาง
แต่บืน
ตื่นแต่เฮิงแล้ว วิดคิงก็ให้ กระดิวกระดาวแล้วก็ให้ โอเคเนาะพี่น้องวันนี้ข่อยก็สิเอาลูกกินนมก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้ว สบายดี สวัสดีพี่น้อง